สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับที่รับชมในชาติชาติเกษตรอินดี้นะครับวันนี้พาทุกท่านนะครับมา ทดลองใช้นะครับผม แชร์ประสบการณ์ใช้ผาน รถไถมินินะครับ อ่า นะครับผมตัวนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ผานรถไถมินินี่นะครับซื้อได้นะครับสั่งซื้อในร้านค้าออนไลน์ ใน Shopee นะครับผมซื้อมานะครับนี่ นะครับผม เอาไว้ไถบุกเบิกนะครับ ระเบิดหน้าดินต่างๆนะครับผม ซึ่งตอนไปซื้อ รถไถคันนี้มานะครับผมเขามีแต่ล้อพรวนให้นะครับผม วันนี้ก็เลยจะมารีวิวการใช้ผานให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นล้อเหล็กนะครับผม ผมก็ซื้อแยกชิ้นมาเหมือนกันนะครับผม อันนี้ซื้อมาในราคาคู่ละล้อเหล็กคู่ละ สี่พัน เจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ พร้อมค่าส่งนะครับผมก็จะรีวิวสองตัวนี้ไปด้วยกันเลยนะครับ ครับก็สำหรับใครที่ อยากจะซื้อนะครับผมก็หาซื้อได้ในร้านค้าออนไลน์นะครับผม ใน Lazada Shopee นะครับผมอันนี้ผมสั่งใน Shopee นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทพร้อมค่าส่งนะครับผม อ่า มารีวิวการใช้ว่าใช้ดีไหมนะครับผมระเบิดหน้าดินนะครับ จากประสบการณ์ที่ใช้มานะครับซื้อแล้วมาลองนะครับถือว่าดีนะครับผมถือว่าคุ้มนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผม ลองไปนะครับผมแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับใครที่ใช้รถไถพรวนดินมินิอยู่นะครับผมลองไปหาซื้อได้นะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับ โอเคครับผม สังเกตดูการกบหัวหญ้าจะดีมากเลยนะครับผม เร็วง่ายด้วยนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง ลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายฝั่งนู้นต่อนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ใช้ดีมากนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีนะครับผม แนะนำเลยครับ ใช้ดีแล้วก็หนาด้วยครับเหล็กที่มาเชื่อมดีมาก หนา ปรับ ปรับให้เข้าเล็กนะครับ ปรับให้เข้าน้อยได้นะครับตัวนี้ โอเคครับ วันนี้คงต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับกราบงามๆครับ